เบิ่งค่ะพ่อพี่น้อง เห็ดเต็มตอไม้เลย สวัสดีพ่อพี่น้องจากช่อง YouTube Tui In UK สี่สองแปดเก้านะคะ มื้อนี้ก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง คนชอบหาเห็ด ตากับยายเข้าป่าหาเห็ดประจำค่ะ กวางน้อยกวางน้อยกวางน้อย แล่นแล้ว เที่ยวไปโง่มากก็มาพ้อแต่เห็ดหูหนูนี่บ่ค่ะ ดอกบักใหญ่เพ้อเว้ยพุ่นน่ะ นี่ เห็ดอื่นบ่มีเก็บเห็ดหูหนูนี่บ่ เนี่ยตรงนี้ก็ได้ อิยุอิยิอีนำหมู่นี่ เนี่ย อันนี้ก็เป็นแถบเป็นแถบเป็นสันเป็นสันอยู่นะ เห็ดหูหนูนี่บ่นอ ไปแกงใส่น้ำอดเจาะ เห็ดอื่นยังพอนออกหลาย นี่ เนี่ยนี่เห็ดอุยุอยู่นี่ เก็บอยู่ต้นเดียวนี่ก็พอแล้วตัว เนี่ยนี่ อุยุอุยิอยู่นี่ เก็บอยู่หม้องเดียวก็ได้บักหลายทางนี้แฮ่งดอกบักใหญ่พุ่นน่ะ นี่ มันจะแห้งแหน่ไปแช่น้ำก็ขึ้นมาแล้วตัวนี้ หลายคักเห็ดหูหนูนี่ เห็ดที่อยากเก็บคือมีหนอ โอ้ย เก็บเห็ดหูหนูนี่บ่นอคือหลายแท้เบิ่งแหน่ อุยุอิยิอยู่นี่ มาเบิ่งเห็ดนางรมป่านี่ค่ะ ยังบ่ออก เห็นแต่หมู่เพิ่นเก็บเนาะ ยายก็มาเบิ่งว่าหาเผื่อมันออก พ้อแต่เห็ดหูหนูนี่บ่น้อ เดี๋ยวยายจะพาอ้อมไปเบิ่งฝั่งทางนั้นเด้อ ยายจะพาอ้อมไปเบิ่งเห็ดหูหนูฝั่งทางนั้น <laughs> ดอกบักใหญ่เก็บเห็ดหูหนูนี่บ่น้อ นี่เห็นไหม อุยุอิยิอยู่เนี่ย ดอกบักใหญ่ เห็ดหูหนูป่านี่น่ะดอกใหญ่ดอกหนา เห็นไหม ไปทางฝนแห้งใหญ่ เพ้อเวออยู่ <laughs> นี่ถือกิน เพ้อเวอเลยดอกนี่ เนี่ย กับซ้ำฝ่ามือยายอยู่ตัวนี้ เนี่ย ทางนั้นพุ่น หลายคักเห็ดหูหนูนี่ มีตลอดปี เห็ดนางรมเพิ่นก็ว่ามีตลอดปีแต่ว่ายายก็ยังบ่ทันพ้อมันออกอยู่ มื้อนั้นก็พ้อดอกหนึ่ง ยังบ่ทันพ้อออกหลายๆพ้อแต่เห็ดหูหนู อิยุอิยินำบ่นี่ อิยุอิยิเพอเวอร์เพเวอยู่ เห็ดหูหนูนี่ นะ เต็มขอนอยู่ พ้อเห็ดละโงกฝรั่งแล้วเด้อค่ะพ่อพี่น้องนี่ ดอกเดียวถูกกินไปแล้ว เดี๋ยวยายหาหมู่เพิ่นก่อน นี่ สิมีหมู่อีกบ่ สิมีพอได้เก็บบ่เลาะหาเบิ่งก่อน เบิ่งค่ะพ่อพี่น้อง เห็ดเต็มตอไม้เลย คือเห็ดสายน้ำผึ้งอะนะ เนี่ยก็เห็ดขอนสนน้ำผึ้ง น้ำผึ้งอะนะ แต่ว่าบ่แม่นอันนี้ ชื่อมันอิหยังล่ะ ยายก็จำบ่ได้ แต่ว่ายายเคยเห็นอยู่ เต็มตอไม้เลย นี่ ชื่ออิหยังน้อนี่ จำบ่ได้ ถ่ายไว้ก่อน เดี๋ยวยายสิไปเบิ่งใน ในหนังสือก่อนว่ามันชื่ออิหยัง ตอนนี้ก็ถ่ายวิดีโอไว้ก่อนนะคะ ตาฝรั่งกำลังเบิ่งอยู่ว่ามันชื่ออิหยัง น่าจะกินได้อยู่ ยายคิดว่า พอแล้วบ่น้อ มันชื่ออิหยัง ขับรถผ่านเลี้ยวเข้ามาจากภาค เอ้า มันเห็ดอิหยังน่ะ จอดจอดจอด จอดเดี๋ยวนี้หั่นน่ะ ข้อยสิลงไปเบิ่ง มันเห็ดอิหยังกันเฒ่าหั่นน่ะ ตั้งตาฝรั่งจอด ตาฝรั่งจอด ไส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  นั่น โอ้ คน คนชอบหาเห็ด ไปไสมาไสว่าแต่พ้อ จอดรถลงถ่ายเลยค่ะพ่อพี่น้อง นี่ล่ะ ตากับยาย ชอบหาเห็ดเนาะค่ะพ่อพี่น้อง แต่ยายกลับไปเบิ่งก่อนว่ามันชื่ออิหยัง เพื่อความชัวร์ ถ้ากินได้ยายจั่งสิกลับมาเก็บใหม่เนาะค่ะพ่อพี่น้อง ใต้ขอนไม้ก็มีเด้อนะ <laughs> โอ้ย บักหลายบักนะ ตัวอันนั้นกำลังกินอย่างเมามันเลย ตัวทากพุ่นน่ะ ดอกใหญ่อยู่เทิงนี่ ตัวทากกำลังปาร์ตี้พุ่นน่ะ กำลังกินอย่างแซ่บเลย ยายคิดว่ามันน่าจะกินได้อยู่ เพราะว่ายายเคยอันนี้อยู่ แต่ว่าเลยบ่รู้ โอ้ย ลิ้นพันกัน แต่ว่ายายบ่รู้ว่าชื่ออิหยัง เอาไปก็ลิ้นพัน <laughs> สุดท้ายก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ ชมแล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube Tui In UK สี่สองแปดเก้าให้ยายด้วยเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ